สวัสดีค่ะพบกับ channel แบมบู สกุชชี่ชอปกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่โฮมเมดทั้งหมดกันเลยนะคะ มีอยู่แค่สามชิ้นเท่านั้นนะ เพราะเราไม่ค่อยได้ทำ <coughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีฟองน้ำให้ทำนะคะ อืมก็เดี๋ยว อืมเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวชิ้นแรกนะคะ อุ้ยชิ้นแรกก็จะเป็นสกุชชี่แซนด์วิชเอ่อเค้กกล้วยหอมนะคะ นุ่ม slow ด้วยนะ slow นิดนึงอะ เห็นปะ slow นิดนึง slow นิดนึงนะไม่ได้ slow พัดหูนะ จริงๆนะมัน slow นิดนึงแต่ อืมนี่นะคะจะเป็นเอ่อ แท็กนะคะเป็นแพ็กเกจนะเราทำเองนะคะ คิดเอง อย่างต่อไปนะคะ แล้วก็คิดเอ่อเราซื้อฟองน้ำมาก็จะทำเป็น เอ่อ Hello Kitty นะคะนี่เราลืมใส่สีขาวนะมันก็เลยโปร่งแสง slow นะทาไปแค่ อืมหนึ่งชั้นนะคะหนึ่งชั้นเท่านั้นนะ เพราะว่า เราทานี้ไปแล้วนะ ก็เลยทาอีกอีกชั้นหนึ่งไม่ได้ มันจะทับกัน จะไม่เห็นไม่สวยนะคะ โอเคนี่ slow นะ นี่สีเข้ม สีอ่อน เราทาให้มันหลากหลาย แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะ ดูสิ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงเนี้ยเละมากเลย บางคนถามว่าเราทำเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ก็เอาหนังยางมารัด แล้วก็เอาสีทาทาเรียบร้อยนะคะ เราไม่ให้มันแห้ง พอแห้งปุ๊บแล้วก็ถอดออกก็จะเซตตัวเป็นแบบนี้นะ แต่นี้มันไม่ค่อยเซตเท่าไหร่ก็เลยแบบเพสีเหลืองๆนะคะ slow มาก แต่ก็ไม่ slow มากเท่าไหร่ slow แต่ไม่ slow มาก เอ่อมีแท็กนะ แท็กเป็นของแบมแบมเลิฟเลิฟนะคะ มีหลายแท็ก <laughs> เราทำแท็กนะคะ ก็อาจจะสั่นไปนิดนึงนะ เราใช้ขาตั้งกล้องแบบนะ อืม นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเค้กแกมโรค่ะ เละมากๆนะคะ ดูสิ ไปคนละทางเลยอะอันนี้มันขึ้นข้างบน อันนี้ลงข้างล่างนะคะ ก็แต่ก็เราว่าก็น่ารักดีนะคะ slow ด้วยนะ slow มาก ดูสิ ทาไปแค่สองชั้นนะ สองตอนแรกเรากะจะทาสี่ชั้นจะได้ slow slow แต่ขี้เกียจแล้วอะนะคะ ก็แบบ รอทำมาหลายวันแล้วนะเนี่ยนะ อดใจรอที่จะมารีวิวนะคะเนี่ย slow มาก slow motion อ่ะตอบอ่านี่นะคะจะเป็นแท็กแบมเลิฟแบมเลิฟนะคะ นี่นะ เป็นแท็กแบบนี้เราทำเองหมดนะ ขนาดแท็กอะไรเราทำเองหมดเลยนะคะ น่ารักอะ่ะ เราชอบอันนี้มากที่สุดเลยนะ มัน slow นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย